นี่ค่ะวันนี้เราไปโลตัสได้ของเล่นชนิดหนึ่งมา ก็คือไปเจออะไรที่โลตัสอยุธยาไม่รู้เขาเป็นอะไรไดโนเสาร์นะก็เลยซื้อมาเคาะเคาะ ย่าค่ะวันนี้ผู้ช่วยคนใหม่อีกแล้ว ดูผู้ช่วยกัน ไม่เป็นฉาหน้าผู้ช่วย
ค้นพบกระดูกไดโนเสาร์
อย่าฮ่าฮ่า กระดูกไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่
นี่เป็นการค้นพบกระดูกไดโนเสาร์ชิ้นใหม่
ใช่ โอ้โหไดโนเสาร์เรา เป็นตัว นี้ก็นี่ไงตัวนี้นี่ ใช่ไหมใช่ใช่ดิกล้องไม่โฟกัสเท่าไหร่ จ้ะ มีใครจะโฟกัส มีใครจะโฟกัส
ว้ายแตก
อะไรแตก กระดูกเหรอ ไม้แตกฮ่าฮ่า
กระดูกแตก
แตกอีกแล้ว อุ้ยแตกง่ายมากเลยเหรอ โอ้ my god ทางมาต้องซื้อมาดิเราซื้อมา กล่องละ399 บาท อันใหญ่นะมีเครื่องมือให้ด้วยเครื่องมือ มีอันนู้น มี ฟองน้ำแล้วก็มีเครื่องมือ3เครื่องมือก็คือจะเป็นพู่กันที่เขาไว้ปัด ฝุ่นอันเล็กๆนี่ ต่อไปก็จะเป็นค้อนเอาไปตอก ใช้ตอกอยู่อะนั่นแหละ นี่แล้วก็ที่วางอันนั้นเลย เฮ้ ได้ฟอสซิลอุ๊ยได้เยอะมากเลยดูสิ มองไม่เห็นตัวเท่าไหร่เลยเนี่ย มันไม่ค่อยจะ work
ขยายได้ไม่ใช่เหรอ
ก็นี่ขยายสุดแล้วเนี่ยเอ้ยยังไม่สุดหรอกเนี่ยสุดที่40แล้วก็ประมาณนี้ ก็ขอโทษที่มีเสียงรบกวนนะเจ้า โอเคลืมบอกข่าวร้ายๆหรือเปล่า กิจกรรมแจกสกุชชี่นะเอ้ยกิจกรรมแจกสลามก็จะมีแต่สลามสกุชชี่6อันก็ไปแล้ว เราไม่แจกสกุชชี่แล้วเราจะแจกสลาม17อันนะจ๊ะ รีบเร่งเข้ามาเร่งเข้ามาฮ่าฮ่าฮ่าทางซ้ายทางขวา อ้าวพูดเรื่องอื่นอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวดูกันก่อนนะ อันนั้นมีเครื่องมืออันนี้ไม่มีนะให้แต่อันนี้มา แล้วก็มาตอกเอาเหมือนอันนู้น เย้มาเล่นสกุชชี่กันเถอะ เปลี่ยนเสื้อมาใหม่ นุ่มด้วยสโลว์มากเลยนะ ใช้ที่ตั้งกล้องถ่ายนะคะ ถึงต้องเห็นอันเนี้ย มองไม่เห็นเท่าไหร่
นี่แหละอันนี้ได้ชัดแล้ว
ใช่ เห็นหน้าผู้ช่วยคนใหม่ค่ะ โอเค ผู้ช่วยผู้ชาย ค่ะเราเอง โอเค หนุ่มสุดสโลเลยโอเคดูอันนี้ดีกว่า ออกมาเป็นหางแล้วนะ หางขาดไปนิดนึง โอ้ my god มากเลยอะ
ผู้ช่วยตอกแรงไปหน่อย
ทำไมขาดอ่ะ
ขาดไปนิดนึง อันนี้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวตอกหมดแล้ว
แค่อย่างนั้นพอแล้วไม่ใช่เหรอพี่
น่าจะพอเดี๋ยวบ้าง ตอกหมดเลย สงสัยต้องหมดหน้าแน่เลย อุ้ยพูดถึงนะเป็นละลายน้ำนะเป็นช็อกโก้ ที่เขาเอาไว้เล่นเลยอะ แต่ว่ากลิ่นมันจะแรงไปหน่อยหรือเปล่า มันไม่มีกลิ่นนะมันเหมือน ดินปูนอะมันเหมือนดินหรือเปล่าหรือทราย
ปูนขาว
เหมือนปูนหรือเปล่าเนี่ย ใช่ปะ ปูนหรือเปล่ามันต้องใช้น้ำเช็ดด้วยนะ มันถึงจะอ่อนสงสัยน่าจะเป็นปูนอะ ดูสิ สงสัยจะเป็นปูน ผู้ช่วยเหนื่อยอะ
ผู้ช่วยเหนื่อยแล้วนี่แตกแล้ว
รู้สึกว่าจะเห็นเป็นหางเป็นรูปร่างเลยเจอ
มันแตกได้ไง
ช่วยไปโดนจ้ะ โอเคมีที่ตั้งให้ด้วยนะ ลืมไป โอ๊ยจับ ก็มีที่ตั้งให้เราด้วยนะไว้โชว์ไว้ทำอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งเอาไว้ตั้ง
เอาออกหมดทุกชั้นเลยเหรอ ฮะ
ไม่รู้
ก็บอกว่าให้เอาออกแต่หน้าที่หนูบอกให้มันเท่ากันนั่น ก็หนูเห็นไอ้เด็กคนนั้นเอาออกหน้าเดียว
โอเคแล้วก็ตั้งได้เลย อุ้ย ทำไมมันไม่เหมือนกับคนอื่นเขานี่กัน อ๋อนี่ไงตรงกลางออกได้แล้วที่ตั้ง มันก็
เด็กมันกระเทาะเบาเรามันกระเทาะแรงแตก
แป๊บหนึ่ง
เด็กมันทำกันแค่นี้เอง
แล้วพี่กระเตาะไงหนูก็อุ่มก็ทำอย่างนั้นน่ะ
เนี่ย
งั้นมันจะนาน
เอ๊ สวยแล้ว
ไม่รู้ว่าจะกระเตาะลุงทีเดียว
โอเคเดี๋ยวไปดูผู้ช่วยทำกันเลย ว่ากล้องนี้มันจะโฟกัสค่ะ
ผู้ช่วยทำแตกหมดแล้ว
แล้วค่อยๆกระเตาะ
แล้วก็มีแผ่นให้เราด้วยถ้าเกิดซื้อแบบกล่องให้แนะนำซื้อแบบกล่องอาจจะเลือกเป็นลายไหนก็ได้
มันจะนาน
เลือกเป็นลายไหนก็ได้นะ นี่นะ มาอ่านอันแรกกันเลย วางกล่องฟอสซิลบนพื้นที่ราบบรรยากาศสบาย 2. ใช้อุปกรณ์ ขุดโดยก้อนตอกสิวที่เอียง 45 องศาขุดที่ละชั้น บอกว่าขุดที่ นะ
ที
ถ้าเขาเขียนว่าที่อ่ะ ดูนะเนี่ยโอ้ยกล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว โฟกัสสิโฟกัส มองไม่เห็นเลยตาลายมากเลย นี่ที่เห็นไหม มีไม่เอกด้วย โอ๊ยทำไมต้องโฟกัสดิไม่เอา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 นี่เป็นตัวแล้วเห็นแล้ว ประมาณนี้นี่แหละเห็นชัดดี อันนี้เราก็อยู่ห่างพอสมควรนะจ๊ะ ว่าพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวพาไปตลาดนัดกันเถอะ เนาะเพราะอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ไปอาทิตย์นี้จะไปได้เพราะอาทิตย์ที่แล้วอะ ไม่ไปนึกว่าพ่อเราไม่ไปก็เลยไม่ได้ไป ไปด้วยซะงั้นก็เลยอดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปตลาดนะแถวบ้านเรานะพาไปร้าน20ด้วย
พรุ่งนี้อย่าลืมบอกซื้อมะนาวนะจ๊ะ
ใจก็จะพาไปซื้อของด้วยเผื่อว่ามีอะไรให้เราเล่น เฮ้ยเอาสูงอันนี้ดีไหมเนี่ย มันต้องเปิดทุกอันเลยป่ะพ่อ เวลาเอาออกอะ ลองดูก็ โอเคโอเคโอเค
เอาชั้นเดียวก่อนก็ได้ เอาชั้นบนก็เอาข้างล่างดิ เอาชั้นบนเอาข้างล่างปิดไว้ สองอันล่างปิด
จะเอาชั้นสอง
สองอันล่างปิดไปอันบนดึงขึ้นก็ยาวแล้วมั่งลองดิ
นั่นไหมดูไหมแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวกลับไปดูกันนะครับ
หลัง
โอเคเดี๋ยวลองทำบ้างดีกว่า
ตรงขานู่นจะไปเลอะในบ้าน
ทำไม่เป็นด้วยนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ก็พ่อไปกระตอออกหมดมันก็แตกพอดี
น้องจุ่มทำเยอะจ้ะ เป็นจุ่มทำเยอะ อุ้ย
แล้วค่อยๆพ่อแล้วกระตอแป๊บเดียวเข้าไปจะลึกเลย
วันนี้คลิปนี้อาจจะตามไปนิดหน่อยนะจ๊ะ
ผู้ช่วยใจร้อน
ขยับกล้องให้ด้วยนะเผื่อกล้องสั่นเนี่ย มันต้องเอาข้าง รอบแบบนี้ก็หนึ่ง เฮ้ยทำไม แต่ว่ามันจะเอาอันนี้วางหรือ อย่างนี้ เห็นปะ วอซูเจ็บ นะ ก็คือเขาจะมีปลายให้เรานะแล้วให้เราขูดตรงกระดูก ที่จริงมาซื้อแบบที่ตั้งได้มันน่าจะสนุกกว่าไหม หรือเปล่า มี3แบบหรือเปล่าเอ๊ะมันมีของเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายชอบมากเลยไดโนเสาร์เด็กผู้หญิงก็เบื่อเบื่อได้แต่มันนั่งขุดอย่างนั้น ต้องโฟกัสไปเนี่ย ชัดปะ
มันยาวไปไหมคะเนี่ย
ฮะ
ไม่สต็อปไว้ก่อนเหรอคะ
ยาวเลยเหรอคะ
มันเยอะไปมันนานไป
ไม่ใช่ค่ะ